ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร
นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดนโยบายการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกและการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศตามนโยบายรัฐบาลโดยการขึ้นทะเบียนของโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทยของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมนี้เพื่อเป็นการขยายผลการดำเนินงานการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนในพื้นที่ให้เพิ่มมากขึ้นจึงขอเชิญชวนส่วนราชการทุกแห่งและประชาชนทั่วไปจัดทำถังขยะเปียกครัวเรือนตามรายละเอียดขั้นตอนและวิธีกำจัดขยะอินทรีย์และขยะที่ย่อยสลายได้ดังนี้ หนึ่ง จัดเตรียมภาชนะมีฝาปิดพร้อมเจาะก้นภาชนะขนาดของภาชนะขึ้นอยู่กับปริมาณขยะในครัวเรือนหากมีมากก็ใช้ภาชนะที่มีขนาดใหญ่ตามความเหมาะสมภาชนะที่ใช้เป็นถังพลาสติกหรือภาชนะอื่นๆที่มีฝาปิด สอง ขุดหลุมขนาดความลึก สองในสาม ส่วนของความสูงของภาชนะนำภาชนะที่เตรียมไว้ตามข้อหนึ่งไปใส่ในหลุมที่ขุด สาม นำเศษอาหารที่เป็นขยะอินทรีย์หรือขยะที่ย่อยสลายได้ในครัวเรือนมาใส่ในถังที่ฝังไว้ปิดฝาภาชนะ สี่ จุลินทรีย์ในดินไส้เดือนดินจะทำการย่อยเศษอาหารในภาชนะให้กลายเป็นปุ๋ยระยะเวลานี้ขึ้นอยู่กับปริมาณขยะเปียกหากต้องการให้ย่อยสลายเร็วขึ้นหรือดับกลิ่นให้เติมสาร อี เอ็ม และ ห้า หากมีขยะเปียกที่เกิดขึ้นในครัวเรือนก็สามารถนำมาเทใส่ในภาชนะได้จนกว่าจะเต็มหากปริมาณขยะเปียกเต็มก็สามารถนำภาชนะไปดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวในบริเวณพื้นที่ใหม่หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม หก สี่ สอง หก สี่ ห้า
ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร